เราก็น่าจะ talk กันในนี้เลยก็ได้มั้ง
ใช่
ใช่ไหมเข้า space ไม่เห็นน้องภูมิอ่ะ
ลูกค้ามีเบอร์โทรสมาชิกด้วยไหมคะ
ไม่มีครับ
สนใจสมัครไปด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตทวนรายการนะคะมีเซตข้าวหน้าหมูทอดแกงกะหรี่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
เซต half half เซตโตะหนึ่งนะคะซูชิแซลมอนเนงิกุกังหนึ่งสิทธิ์แรกซื้อแซลมอนซาซิมิสองที่น้ำเปล่าหนึ่งแล้วก็เครื่องดื่ม
ครับ ครับ
refill หนึ่งแก้วเป็นชามะนาวนะคะ
โอเคครับครับ
ได้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
เลยครับ
คือเมื่อกี้สั่งแบบอันนี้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 
ใช่ เราเอาอันนี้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 
อันนี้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  นะครับสั่งกันกินเหมือนกับว่า หิวมากไม่หิว
หิวมาก ใช่วันนี้มีซีรีส์ on นะครับ 21:30 EP 10แล้วนะครับ
ซีรีส์ on นะครับ ใช่ครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเราไลฟ์ได้แค่20นาทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยว 3 ทุ่มเราจะไป
อืมเดี๋ยวไป space กันต่อ
space กันหรือเราจะไลฟ์อันนี้ไปด้วยเรา
ต้องครับ
space ไปด้วย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าผมได้ไหมเน็ต
เดี๋ยวลองดู
ได้ครับ
นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ร้านอาหารกันเพราะว่าเราไปวัดอินมาครับไปไหว้พระ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเราก็มานี่ต่อ
วันนี้เรามากินอาหารญี่ปุ่นครับ Japan food ครับ
นะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะได้ดูซีรีส์ในรถตู้มีทีวีครับสามารถดูได้อยู่แล้วแต่เราจะได้ดูซีรีส์ในรถตู้เพราะว่าไม่ทัน
ต้อง ใช่ ครับผม
ในเวลาทุกอย่าง
ซีรีส์สนุกมากครับถูกต้องครับผม
ขอบคุณครับ เคยไปดูอะไรนะอาหารไม่ทัน ไลฟ์พี่คนข้างๆแต่พี่เขาจะจำหนูได้ไหมนะอ๋อ
อ๋อ จอมารุโกะแล้วครับ
พี่คนข้างๆคนเนี้ยนะ น้องพี่เขาบอกว่าจำชื่อพี่ได้ไหม <laughs>
<laughs> อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นอร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้ทานเลยครับ
อันนี้มันเป็นดูฟิวชั่นอยู่นะมันทางดูญี่ปุ่นผสม
อืม แต่ว่าถ้ามาทานกับคุณก็อร่อยทุกอย่างครับเพราะว่าเรายังไม่เคยทานอะไรไม่อร่อย
ครับผม เติมพลังด้วยไอติม
ที่เรากินมาเฮ้ย
คนนั้นเติมพลังด้วยชาไข่มุก30แก้ว
โอ้โฮ <chuckles>
เราจะเติมพลังด้วยไอติม
ได้อันนี้เรานั่งตรงข้ามร้านไอติมพอดีเลย
ผมมีพี่เติมพลังด้วยชาไข่มุก30แก้วนะครับทุกคนนี่เรื่องจริง
ต้อง
<laughs> กินเข้าไปได้ยังไงทั้ง
ใช่ อาครับ
เขารอน้องภูมิแหวกคิ้ว
อ๋อแว็กคิ้วเหรอครับ ได้ครับ
พี่ไม่เคยแหวกคิ้วเลยนะ
โอ้ผมต้องแวะประจำเลย
อยากรู้ว่าการแหวกคิ้วคือยังไงน้องภูมิต้องแบบมันเจ็บไหมมันต้องทำอะไรยังไงบ้าง
แว็กคิ้วคือเขาจะใช้แบบคล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเขาจะทาเป็นไอ้นี่ไปแล้วก็ดึงออกฟึบ
อ่า
แล้วเขาจะวาดทรงก่อน
อ่า
ใช
อ่าต้องวาดทรงเราก่อน
่ วาดทรงแล้วก็เขาจะใช้แบบผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าใครถ้าพี่รู้พิมพ์มาหน่อยได้ไหมครับแล้วก็
คือพี่เป็นคนคิ้วไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงก็เลยอาจจะไม่ได้ต้องแหวกขนาดนั้น
ใช่ น้องผมคิ้วขึ้นเยอะต้องไป นะครับ
คือน้องภูมิติดกันเลยไหมตรงนี้ขึ้นไหม
คือขึ้นยันตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะขึ้นแบบ
ตรงนี้ก็ขึ้น ตรงนี้ขึ้นด้วยเหรอ
จะรกเลยอะ
โอ้
ใช่ครับ
เนี่ยพี่มีแค่นี้เลยเนี่ยคือของพี่มีแค่นี้เลย
อืม
หนวดพี่ยังหล่อมแหลมเลยน้องภูมิแต่เด็กๆเด็กๆพี่ไม่ค่อยมีคิ้วแต่พอมาม.ต้นพี่เริ่มคิ้วขึ้น
<coughs> ครับ อืม
จังหวะหนวดขึ้นคิ้วก็ขึ้นด้วยแต่เด็กๆอ่ะพี่เหมือนอีคิวซังอ่ะ
คิ้ว ตอนนี้ก็คิ้วอยู่นะ อ๋ออิคิวซัง
จริงๆแล้วตอนพี่บวชเป็นเณรนะพี่แทบไม่ต้องโกนคิ้วเลย
<chuckles> คิ้วไม่ขึ้น
<laughs> จริงๆ
ตอนนี้ก็คิ้ว
ก็คิ้วใช่ไหมอันนี้ก็คิ้ว
คิ้ว อะคิ้วเยอะด้วยคิ้วเยอะก็คือ so cute นะครับ
อันนี้ handsome
นะ handsome boy ครับ อ๋ออันนี้คือสติ๊กเกอร์แปะสิวนะครับ
ใช่ครับ
สติ๊กเกอร์ acne
สีเดียวกับเสื้อผมเลย
ถูกต้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ IG เซนซุป
อืม สู่แอปดำ TikTok
เอ้ย TikTok สิแอปดำ
วันนี้เรามากิน today we eat Japanese food
Japanese food yes
Japan food
คนเรามักพูด กันว่าผู้ชายไม่สามารถบีบแก้มด้วยมือขวาได้ฉันไม่เชื่อหรอก
คืออะไรยังไงนะ
<laughs> เขาจะหลอกให้เราเอามือมาบีบแก้ม
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาผู้ชายไม่สามารถบีบได้เพราะเขาจะหลอกให้เรามาบีบกัน
ร้ายนะเนี่ยถ้าผมไลฟ์คนเดียวนี่ผมโดนแล้วนะมุกเนี่ย
อ่า พี่ผ่านมาเยอะน้องภูมิ
What's on your face sticker
สติ๊กเกอร์
sticker acne
คนข้างๆพี่เซนจีบไม่ได้ครับมีเจ้าของแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะ
ไม่ได้นะครับ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
หวานใจเว้ยจอมใช่คืนนี้แล้วนะครับ
ใช่ครับ สามทุ่มครึ่ง นะครับมาดูกันนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับอย่าลืมไปฟังเพลงนะครับ
เพลงอะไรครับ
แค่2คน1ใจของผมเองนะครับผม
ใช่ cover by พี่เซนครับ
cover ไว้นะครับ
ต้อง
ไปฟังกันนะครับ
ฟังกันได้นะที่ช่อง Idol Pop Music ครับ
ใช่ครับ
คืนนี้นะครับมาแล้ว EP 10 ทุกคนก็จะได้เห็น EP ที่แล้วเนาะว่ามี first kiss ผมก็จะย้ำอีกครั้งว่า
ใช่เขารักกันแล้วขอบคุณนะครับ
อาจจะมี second kiss หรือว่า third kiss ก็ได้นะครับ
นี่ของน้องภูมิขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือเปลี่ยนน้ำได้ใช่ไหมครับน้ำอะไรอร่อยสุดครับที่นี่ refill ชามะนาวอร่อยสุดโอเคผมสั่งมาแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พี่เขาบอกว่าน้ำจากน้องภูมิครับ
เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าที่น้องเสิร์ฟให้พี่เซน
น้ำลายไหม <laughs> สวัสดีครับ น้องภูมิอายุ21ครับย่าง 22
ใช่ คือ 25 นี้กรกฎาคมก็ 22 นะครับ
ใช่ครับ25 22นะครับแต่พรุ่งนี้มีงานน้องภูมิ
ใช่ มีงาน
ใครอยากเจอน้องภูมิมาเจอ ได้
Birthday Fan Meet นะครับ
ผม
ที่ Major สุขุมวิทนะครับ 4โมง
เมเจอร์สุขุมวิทตอนเช้ามาหาพี่เฮงก่อนได้
ถูกต้องครับ มาได้นะครับเป็น
เฮ้ยจริงผมอะตั้งใจจะไป
ถูกต้อง
แต่ว่าผมรันติดเป็นพิธีคือตอนแรกอะ กำหนดการนะครับ ผมจะไปทันน้องภูมิแต่ตอนนี้กำหนดการพิธีกรผมอะเลื่อนพอเลื่อนปุ๊บผมเลยไปไม่ทันทุกคน
ใช่ครับ อืม มาได้นะครับ เป็นงานฟรีนะครับ มาลงทะเบียนก่อนแล้วก็มาเจอน้องภูมิได้
ใช่ครับ แถวนี้คืออะไรน้องภูมิ
อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกออเดิร์ฟ
เรื่องตลกมากคือทีมงาน Idol Factory ฝ่ายตัดต่อถามว่าทำไมต้องเซกับน้องภูมิไม่ได้คอนเทนต์ของกิน
เหรอ ก็เราชอบ eat eat ครับ
ไอ้มาเริ่มเลยน้องภูมิ
ขัดตะเกียบก่อน
ใช่เดี๋ยวมันมีเสี้ยนระวังเสี้ยน
เสี้ยน
พี่จะเชยชิมให้น้องภูมิก่อนว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหน แบบนี้
สรุปผมขัดไปขัดมาเสี้ยนเยอะกว่าเดิมอีก
ขอช่วยหน่อยนะผม
ได้
ขอบคุณครับ เกี๊ยวปะเนี่ยเกี๊ยว
น่าจะเป็นเกี๊ยว
ทำไมวันนี้มาเป็นคู่เพราะวันนี้ไม่ได้มาเป็นขี้ครับ
อืม
<laughs> ยังเป็นคู่วันนี้อยู่ด้วยกันไงครับก็เลยไลฟ์ไปกัน
เอาละครับ Tomorrow you can see me at Major สุขุมวิทนะครับ
Yes
ของภูมิจะขึ้นประมาณ 4 p.m. ก็คือ4โมงเย็นนะครับพี่เฮงก็จะเป็นช่วง เช้าครับ เจอพี่เฮงก่อนแล้วมาเจอภูมิได้แล้วที่สำคัญเรามีงานนี่นะครับ โพชัยปาร์ตี้หมูกระทะ
ใช่ครับตอนที่1
ถูกต้อง
สิงหาคมนี้อยากชวนชวนทุกคนไปครับ
ใครสามารถไปซื้อบัตรแล้วมากินหมูกระทะกับเรานะเป็นการกินหมูกระทะที่สามารถดูซีรีส์พร้อมกับพวกเราไปได้ด้วย
ครับ
เราก็จะไปดู EP สุดท้ายกันด้วยกันนะครับ แล้วก็กินหมูกระทะฟรีทั้งหมดนี้ก็คือราคาแค่800 บาทนะสามารถไปสั่งซื้อได้ สามารถเข้าไปจองที่กันได้เนาะ
ใน Facebook เรา
ที่
Idol Factory
Facebook Idol Factory พิมพ์ไปในช่องแชทว่าหวานใจเราก็จะพาคุณไปสู่ลิงก์นะครับ
นะครับ
อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับมากินหมูกระทะกันแล้วก็ดูซีรีส์กับพวกเราไปด้วย
ใช่ครับมากินกันเยอะนะครับจะได้มากินหมูกระทะด้วยกันนะครับมาดูดีเจนะครับตามปามปามปั๊บปั๊บ
มาดูพวกเรากินกัน
นั่นเลย
เฮ้ยอันนี้ทำเป็นเล่นอร่อยนะ
เฮ้ยดีนะว่าไป เติมได้ไหม อ๋อ บุยร่วงแล้ว ทำมันร่วงของผม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
หวานๆเนาะอร่อยดี
เขาบอกว่าพี่เซนไม่ขึ้นฟีดหนูเถอะคืออะไรนะ
ไม่ขึ้นฟีดหนูเลย
ทำไมอ่ะทำไมผมไม่ขึ้นฟีดหนูเลยอ่ะ
นี่
ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวช่วงนี้ขึ้นบ่อยๆน้องก็ต้องเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ
ดูบ่อยๆนะครับ ให้ดารากินหมูกระทะได้ไหมไม่ได้
อร่อยเนาะ
เพื่ออ่านไม่ทันอ่ะทุกคน ทุกคนพิมพ์ซ้ำได้นะถ้าผมยังไม่อ่านอ่ะ
อร่อยอะครับ
เขาบอกว่าในซีรีส์หวานใจแล้วตัวจริงหวานกว่า
หวานเจี๊ยบ รอดู EP 10 มาแล้วนะครับคืนนี้เราจะพาทุกคนไปงานประจำปีที่โพชัยกันนะครับ
เขาบอกพี่เซนแย่งน้องภูมิกินสิคะ
ไม่
เราแบ่งกันกินทุกคนโหเราไม่แย่งกันกินหรอกนี่เขาทำมาเป็นทีมหมดแล้วก็สั่งใหม่เอ๊ะใช่ไหมเดี๋ยวเมื่อกี้น้องภูมิบอกน้องภูมิน้องภูมิแซลมอนพอไหม
เราแบ่งกินครับ
พี่เซนผมว่าไม่พอสั่งเพิ่มสิครับรออะไร <laughs> ถ้าเราไม่อิ่มเราก็ใช้เงินแก้ไขปัญหา
Tonight อยู่กับพี่เซน Tonight ครับ have Festival of โพชัยนะครับ
เขาบอกว่า หนูเห็นหนูหาคลิปพี่ไม่เจอเลยแล้วแบบนอกจากค้นหา แสดงว่าต้องเข้ามาดูของผมบ่อยๆ
เขาถามว่า what are you drinking อันนี้
อันนี้ชามะนาวครับ
is
เลมอนที
tea ใช่ lemon tea I drink water
ผมแนะนำว่าจังหวะผมกำลังคีบเข้าปากเนี่ย
อืม
มันเป็นจังหวะที่ผมอาจจะไม่อ่านเม้นต์
ถูกต้อง
ผมจะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ผมจะเป็นจังหวะผมกินอยู่
26 เป็นงานของแพรวนะครับ
ใช่ครับ
จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
เอ๊ะไม่รู้เขาประกาศยังครับไม่ชัวร์เหมือนกัน
ใช่ เดี๋ยวรายละเอียดจะประกาศอีกทีเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็แค่รู้ว่ามีงานที่ 26 นะครับ เสื้อดำมีเจ้าของยังอยากโดนคนเป็นเจ้าของ
มีแล้ว
เฮ้ยมีแล้วจบเลยของเราไม่จบเลย
ใช่
มีแล้วนะครับ Can you say
อยากโดนคนเป็นเจ้าของเต็มที่
อะไรนะ อ่านไม่ทันนะ
รักเต็มที่
พร้อมบินแล้วค่ะอุ๊ยรู้ด้วยว่ามีบินนะครับ
แอบหลงรักใช่ครับ ขอบคุณครับ จะบินไปไหนอะ ยังพอมีเวลา
<laughs> Tonight your team can fly.
เดี๋ยว
Why your team fly you want to watch episode 10?
ไม่กินหรอก
กินอ่ะ
ครับ
อืม อร่อย
ใช่ครับผู้ใหญ่จอมครับ เฮ้ยผมไปเมืองขอนแก่นมามีพระจำผมได้ด้วยผู้ใหญ่จอม จริงแล้วก็ไปงานพระราชทานเทียนพรรษา
อ่าฮะ
ของทูลกระหม่อมมาพระก็จำผมได้ด้วยพระมาจากเมืองเลยพระมาจากนครสวรรค์อะไรเงี้ยรู้จักผมหมดเลยผมงงมาก
TFT
มีแฟนคลับเป็นพระ
<laughs>
<laughs> พระพระองค์บอกว่ารอไลฟ์สวดมนต์
อืม
ชอบให้ไลฟ์สวดมนต์
ใช่ครับ
คุยเกาแล้วแดงเลย คัน
I don't want my sweetheart Jom to end. No, me too.
เขาบอกว่าพี่เซนเหมือนเจ้าอาวาสนะคะดูหน้าเริ่มใส
เฮ้ย หน้าใสหรือเปล่า
เออหน้าใสหรือเปล่า
ฮะก็ดูซีรีส์วายนะ โอ้โห
เขาบอกเราสองคนมาอะไรด้วยกัน นานแล้ว
You can do it listening Jom love back.
ยังพอมีเวลาเฮ้ยอีก8 นาทีเองอะ เราต้องลงไลน์แล้วเหรอเรายังไม่ได้กินข้าวเลย
ครับ ใช่ฮะ
เอาขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับ
ชามะนาว
ชามะนาวครับขอบคุณครับ
ตามมานะครับ
กินหมดแล้วครับหนึ่งแก้ว
วันนี้กี่แก้วดีครับ
เร็วไหม นั่นน่ะสิ
คิดถึง คิดถึงเหมือนกันนะครับ คิดถึงเหมือนกันนะครับ
คิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
Miss you I miss you so much
I miss you too ขอบคุณ ครับ
Loving you too much so much very much
อืม
เยี่ยม
คิดถึงจังเลย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ข้าวอะมาหรือยังหิวแล้วนะ
เราลองสเปซเครื่องน้องภูมินะเราจะได้อันนี้ไปด้วย
ได้เฮ้ยแต่ว่ามันจะ
ได้สองช่องทาง
มันอยู่
เอาล่ะอ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้ออาย
ขอบคุณครับ
อ๋อครับอ๋อของพี่
อ๋อสองที่รวมกันโอเคครับ
มาเลยครับ thank you ครับผม
ขอบคุณครับ เราจะใส่เลยไหมเราจะกินวาซาบิขนาดนี้เหรอ
ไม่ไม่กิน <laughs>
หรือว่ามันหนักเกินไป
ผมเอาถ้วยแบ่งมาแล้ว
ปกติหนูกินวาซาบิไหม
ไม่ค่อยกินครับ
โอเค พี่ก็ว่ามันดูเยอะเกิน งั้น โอเคงั้นเทอันนี้ให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่กินวาซาบิแต่ว่าพี่อาจจะไม่กินเยอะขนาดนี้เดี๋ยวขอแบ่งมาตรงนี้ก่อน
อันนี้โคตรเยอะ
อันนี้เยอะเกินทำมา
เขาบอกว่าห้ามกินข้าว
วาซาบิแท้
ห้ามร้องเพลง
มันจะผสมนะมันจะเป็นสะระแหน่มันจะอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้แท้แต่ว่าอันนี้ไม่รู้แท้หรือเปล่า
อ่าใช่ กินข้าวห้ามร้องเพลงเพราะจะได้แฟนแก่
อ๋อ
Loving you too much so much very much
เออร้องเพลงไปเลย เราอ่ะจะได้เป็นแฟนแก่
แฟนน่ารัก
เออ
เขาได้บอกหรือเปล่าครับว่าจะได้แฟนแก่ที่น่ารัก
นี่นะครับทุกคนนี่คือแซลมอน แซลมอน
Salmon my favorite food
อืม ชอบมาก
Today I eat my favorite food and favorite persons ใช่ครับ
จริงๆเราเอา ข้าวลงมาแชร์กันก็ได้นะ เราได้ลองกันทั้งคู่หลายๆอย่าง
อืม
นะ ยังพอมีเวลา
อร่อยมาก
เฮ้ยแซลมอนดีมากน้องภูมิ
อืม
จริงขอบคุณครับ
ชินในหินนะคะ
ขอบคุณครับอุ้ยไข่กุ้งนะ อือหือ ดีมากทุกคน นี่
อันนี้คืออะไรนะครับ
ภูมิไปกินน้ำจากชั้นอะไร
เราลงมาชั้น G
<laughs> เราลงมาเราขึ้นมาสองชั้นป่ะ
ก็
แสดงว่าเราลงไปสองชั้น
อืม เราต้องไปชั้นหนึ่งเพราะว่า
อืม
แล้วเราลงไปหนึ่งชั้นแล้วขึ้นมาสอง
อืม
ลองนั่ง
อร่อยมากทุกคน เยี่ยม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 อร่อยมากๆเลยนะ มีแฟนเด็กมันดีไหมพี่เซน
ดีไหมครับ
ไม่รู้อะครับ
ดีไหมครับ
ผมว่าการมีเด็กอยู่ข้างๆก็ดีเหมือนกันนะ
อืม ใช่คนนี้เดี๋ยวดูชุดต่อ
วายไม่มีเด็กกินข้าวด้วยละสิ
โอ้ยแรง
ให้เสื้อปุ๋ยเพลงเสื้อปุ๋ย
โอ้มาแล้ว
ปุ๋ย
ขอบคุณครับ
คนอลังการงานสร้างมาก
นี่เรามากินด้วยกันเลย
เนี่ยนะคะอันนี้เป็นโซชูอยู่นะคะแล้วก็
ครับ
ครับ
นี่เป็นโซกินทะเลของเขานะคะก็อันนี้เป็นน้ำสลัด
โอเคครับ ขอบคุณครับ
นะครับนี่มาอวดเร็วมาอวดเร็ว
อุ้ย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 ระวังเด้อ
นี่ อ่ะอย่างนี้แล้วกันนี่ครับทุกคน เยี่ยมไปเลย กินกันดีกว่า
มากินด้วยกัน
ยังพอมีเวลา
ทอด
พอกินแซลมอนต่อไป
โอ้ร้อน That's look delicious.
Yes.
Of course.
Delicious.
เออของทอดกินได้
อะไรอ่ะ
ฟักทองทอด
ทอด ฟักทองทอดทุกคน จิ้มนี่เหรอ
ใช่ครับ เป็นซุป
ว้าว
แต่ว่าอันนี้คือแม่ขนมปัง
ฮะขนมปังถ้าได้มาทุกอันนะ สองเฮลต้องมาจะเปย์แล้วทุกคน
ใช่ครับ อ๋อ
Hola นี่ hola hola
โอ้เหรอ
อาร์เจนตินาใช่ไหม
So rich.
ใช่ครับผมเป็นมนุษย์กินแซ่บคนหนึ่งครับทุกคน หลายๆคนนิยามไว้ว่าที่ไหนที่ผมกินแล้วไม่อร่อยแสดงว่าที่นั่นต้องพิจารณาตัวเอง
โอ้ย เพราะไม่เป็นกิน
<laughs> จริงๆอันนี้เพื่อนๆผมนิยามผมไว้อย่างนั้น
ที่
อ๋อ
นี่ครับกินได้เลยครับ
น้องผมอะ
ลองซุปกันดีกว่า อืม
ไอ้1 นาทีต้องไปแล้ว
ใช่ครับ
รู้เซ็นมาแล้ว นี่ก็ได้ครับ นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
นะครับ เอาเลยเลยจอย
มาสนุกด้วยกัน
น้องคนดู เย่ แต่อันนี้เราซุปคนละอันเลยก็ได้นะน้องภูมิ
ใช่ได้ มากินให้ดูมันบาปนะคะอุ้ย
แล้วแต่
ไม่บาปหรอกพี่ก็ต้องหาข้าวกินด้วยนะ
ทุกคนอย่าลืมกินข้าวกันนะครับ ไม่บาปหรอกครับถ้าทุกคนกินข้าว
Take care นะครับ ทุกคนก็กินข้าวด้วยกันสิครับ
ยังพอมีเวลา59 59 59
One minute before the
เดี๋ยวจะไปคุยต่อกันใน X กันนะครับ
อืม
แอปดำสิ5432 แอปดำ
ใช่ ไปใน Space นะครับ
คุย3 ทุ่มแล้วเราต้องไปในแอปดำ
โอเค see you on space.
CUN แอปดำครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย